สวัสดีครับทุกท่านครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ รายการ Your Friend is a Doctor นะครับวันนี้เป็นเช้าวันเสาร์ที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับก็กลับมาพบกันเช่นเคยนะครับทุกท่านครับผมนายแพทย์วีระพันธ์สุวรรณามัยนะเพื่อนของท่านนะครับยินดีต้อนรับสำหรับคนที่เข้ามารับฟังใหม่ยังไม่เคยรู้จักกันนะครับแล้วก็ยินดีต้อนรับทุกท่านด้วยนะครับ รายการนี้เป็นรายการที่ผมมาอัปเดตถึงสถานการณ์ของโควิด สิบเก้า นะครับให้เพื่อนๆในช่องนี้ของผมฟังทุกวันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าท่าน ยินดีจะฟังด้วยกันก็ยินดีต้อนรับนะครับก็กด subscribe เอาไว้กดกระดิ่งเอาไว้นะเวลามีคลิปใหม่ๆออกมาก็ท่านจะได้รับทราบก่อนใครนะครับแล้วก็ถ้าท่านเห็นว่าเป็นประโยชน์นะก็กดแชร์ให้คนที่ท่านรักได้ฟังไปด้วยกันนะครับโดยเฉพาะหัวข้อในวันนี้นะครับนะหัวข้อวันนี้เป็นหัวข้อเรื่อง หยุดยั้งโรคระบาดได้นะครับพวกเราทุกคนคือฮีโร่เพียงแต่เราต้องทำอย่างนี้นะแล้วเราจะสามารถที่จะหยุดยั้งโรคระบาดนี้ไปด้วยกันนะครับ ตอนนี้เหมือนการรวมทีมอเวนเจอร์เลยนะเพราะว่าเราต่อสู้กับศัตรูตัวเล็กนะซึ่งมองด้วยตาเปล่าไม่เห็นนะครับแล้วก็ศัตรูตัวเนี้ยนะโจมตีพวกเราทุกคนนะทั่วโลกได้รับผลกระทบจากศัตรูตัวนี้ทั้งหมดนะครับ ก็วิธีการต่อสู้กับศัตรูตัวนี้ก็คือพวกเราต้องร่วมมือกันทีนี้ทำยังไงเดี๋ยววันนี้ผมเล่าให้ฟังนะครับสองวันก่อนครับทุกท่านครับในกลุ่มไลน์ของ เพื่อนๆผมนะครับที่ เรียนหมอมาด้วยกันในคณะแพทย์ศิริราชรุ่นหนึ่งร้อยสี่นะก็พวกเราก็มีไลน์กลุ่มกันนะครับ ก็ได้นั่งคุยกันนะครับคุณหมอ เกือบสองร้อยคนนะอยู่ในกลุ่มไลน์นี้นะครับก็คุยกันเกี่ยวกับเรื่องโควิดเนี่ยอย่างผมเชื่อแหละทุกทุกกลุ่มไลน์ของคุณหมอนะคุยกันแต่เรื่องนี้เยอะนะครับ แล้วก็มีการนำเสนอไอเดียนู่นนั่นนี่ต่างๆขึ้นมาเต็มไปหมดเลยทีนี้ก็มีเพื่อนผมคนหนึ่งครับท่านเป็นอาจารย์อยู่ที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะคณะแพทยศาสตร์เนี่ยนะครับท่านอาจารย์ผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์ธนพศรีสุวรรณนะครับอาจารย์เนี่ยเป็นเพื่อนของผมรุ่นเดียวกันนะที่คณะแพทย์ศิริราชก็ท่านก็มีความเป็นห่วงกับ ประชาชนนะครับท่านก็เลยนั่งทำโมเดลต่างๆออกมานะว่าเหตุการณ์ต่างๆเนี่ยถ้าเป็นอย่างนี้แล้วจะเกิดอะไรขึ้นนะถ้าเป็นอย่างนี้แล้วจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยแล้วท่านก็สรุปมาเป็น infographic นะครับหกภาพนะผมเห็นแล้วโอ้โหดีจังเข้าใจง่ายแล้วก็สวยด้วยนะแล้วก็ถ้าเอามาบอกพวกเราทุกคนเนี่ยนะครับผมก็เชื่อว่าอาจจะเกิดประโยชน์นะครับเพราะฉะนั้นผมก็เลยขออนุญาตท่านอาจารย์ธนพนะครับซึ่งท่านอนุญาตแล้วนะครับท่านเป็นเพื่อนผมเองนะครับก็ให้เอามานำเสนอในช่องของพวกเราได้นะครับก็เลยพวกเราจะได้รู้ไปด้วยกันนะครับ ทุกท่านครับลองมาดูรูปที่หนึ่งนะครับ รูปที่หนึ่งเนี่ยนะฮะเป็นกราฟในแนวนอนก็คือระยะเวลาที่ผ่านไปนะครับส่วนในแนวตั้งเนี่ยคือจำนวนผู้ป่วยนะครับ ถ้าเราไม่คุมการระบาดนะครับแล้ววงการแพทย์ของประเทศไทยเนี่ยนะครับมีศักยภาพในการที่จะรับมือได้ตามเส้นประทุกท่านเห็นไหมเส้นประนะเส้นประที่ที่ลากไปตามแนวนอนนะครับ แล้วเราไม่คุมเลยนะเราปล่อยให้เป็นไปตาม อะไรล่ะ natural history ของโรคนะคือเป็นไปตามปกติของโรคนะครับนะก็จะเกิดเหตุการณ์นี้ครับทุกท่านเห็นไหมครับว่าจะมีส่วนที่สูงกว่าเส้นประเนี่ยจำนวนมากเลยนะครับเนี่ยอาจารย์ท่านก็เขียนว่าจำนวนผู้ป่วยที่ล้นกว่าที่บุคลากรทางการแพทย์จะรับไหวและต้องเลือกว่าจะให้ใครได้รับการรักษาใครถูกปล่อยเอาไว้นะเห็นไหมฮะจะมีคนเสียชีวิตคนตายเพียบเลยนะครับนะครับในอย่างเงี้ยจะเหมือนที่อิตาลีในปัจจุบันเนี่ยแล้วก็เหมือนในยุโรปบางประเทศเนี่ยนะครับเป็นอย่างนี้นะครับก็คือจำนวนคนป่วยเนี่ยพุ่งขึ้นพีคนะครับแล้วก็เกินศักยภาพของการแพทย์จะรับไหวนะครับอันนี้เราไม่ต้องการให้เกิดขึ้นในประเทศไทยนะครับ เพราะฉะนั้นท่านก็ทำรูปที่สองมาให้ดูเห็นไหมสิ่งที่อยากจะให้เป็นนะครับแน่นอนครับทุกท่านครับเราไม่สามารถที่จะทำให้โรคเนี้ยดีดนิ้วหายไปได้ในพริบตานะแต่ว่าเราสามารถที่จะกดนะกดไม่ให้พีคเนี่ยเกินศักยภาพของเราได้ ถ้าใครได้ฟังคลิปของผมเมื่อวานนะครับนะอาจารย์นิติพัฒน์เนี่ยท่านก็วางแนวไว้แล้วว่าศักยภาพของพวกเราเนี่ยในทางการแพทย์เนี่ยวางเป็นระบบเลยระดับหนึ่งระดับสองระดับสามอยู่ตามโรงพยาบาลไหนบ้างนะครับเรารู้นี่ครับว่าเรามีศักยภาพขนาดไหนถูกไหมเพราะฉะนั้นถ้าเรากดจำนวนคนไข้เนี่ยให้ต่ำกว่าศักยภาพของเราที่เรามีอยู่สูงกว่าจำนวนคนไข้เนี่ยแน่นอนครับผลการรักษาต่างๆเนี่ยจะดีมากแล้วเราก็จะมีผู้เสียชีวิตน้อยลงนะครับเนี่ยอย่างรูปที่สองเนี่ยครับสิ่งที่อยากให้เป็นนะครับก็คือศักยภาพทางการแพทย์ของเราเนี่ยเกินจำนวนผู้ป่วยตลอดเวลานะครับเราช่วยกันแยกตัวนะอยู่ที่บ้านไม่สุงสิงไม่ออกไปเสี่ยงนะครับพวกเราจะชะลอการเจ็บป่วยให้มีทีมแพทย์ทีมพยาบาลช่วยดูแลผู้ป่วยได้ทันท่วงทีนะครับอันนี้ก็จะเกิดรูปอย่างรูปที่สองซึ่งเป็นสิ่งที่พวกเราจะต้องอยากให้เป็นอย่างนี้นะจะต้องช่วยกันนะครับก็ช่วยกันยังไงก็อย่างที่ผมบอก social distancing quarantine นะครับตอนนี้คนที่เป็นฮีโร่เนี่ยคือคนที่อยู่เฉยๆนะครับถ้าท่านอยู่เฉยๆไม่ออกไปไหนเนี่ยท่านคือฮีโร่นะตอนนี้เราต้องช่วยกันในลักษณะนี้นะครับ ทีนี้มาดูรูปที่สามครับแล้วเราอยู่ตรงไหนครับพวกเราต้องประเมินศักยภาพตัวเองด้วยนะว่าเราอยู่ที่เส้นประที่หนึ่งเส้นประที่สองหรือเส้นประที่สามนะครับ เรามีหน้าที่ที่จะทำให้พีคของสีแดงเนี่ยอยู่ใต้เส้นประเสมอนะผมเชื่อว่าถ้าพวกเรายังช่วยช่วยกันพวกเรายังตื่นตัวกันอยู่อย่างนี้นะครับ เส้นประจะต้องอยู่เหนือกราฟสีแดงแน่นอนนะครับนะ แต่อาจารย์ก็แนะนำว่า อย่าใจเย็นไปนะครับเราแน่ใจไหมว่าศักยภาพและทรัพยากรที่มีอยู่ในระดับไหนนะครับเบอร์หนึ่งเบอร์สองหรือเบอร์สามนะครับ จังหวัดที่เราอยู่ภูมิภาคที่เราอยู่อยู่ที่ระดับใดกันนะครับจำนวนห้อง ไอ ซี ยู มีเท่าไหร่อุปกรณ์ที่มีเรามีพอได้กี่วันของหลายอย่างถึงจะมีเงินก็ซื้อไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องช่วยกันนะอันนี้ก็คือ infographic รูปที่สามที่เอามาให้พวกเราดูว่าแล้วเราอยู่ตรงไหนครับ ทีนี้ทำไม อุปกรณ์ทางการแพทย์เนี่ยจึงจำเป็นกับคุณหมอคุณพยาบาล เจ้าหน้าที่ที่ต้องเจอคนไข้ทุกวันนะโดยเฉพาะคนไข้ที่เป็นโรคหวัดนะในช่วงนี้นะครับเราไม่รู้ว่าเขาเป็นโควิด สิบเก้า หรือเปล่าทำไมเราถึงจะต้องป้องกันพวกเขาเหล่านั้นให้ดีที่สุดครับทีนี้ก็มาดูรูปที่สี่นะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆครับบุคลากรทางการแพทย์หรือเส้นประเนี่ยนะตอนแรกๆดีเลยนะเราคุมมาได้อย่างดีเลยแต่สมมุติว่ามีช่วงเวลาหนึ่งที่ บุคลากรทางการแพทย์เริ่มติดเชื้อครับ เห็นไหมครับว่า เส้นประดิ่งลงเลย นะเส้นประที่ดิ่งลงทุกครั้งนะก็คือมีหมอป่วยมีพยาบาลป่วยไม่สามารถที่จะมาช่วยเหลือคนป่วยได้นะครับก็จะเกิด สีแดงเนี่ยที่พุ่งขึ้นไปมากกว่าเส้นประนะถ้าสีแดงมากกว่าเส้นประเนี่ยนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือจะมีผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นทั้งที่ไม่ควรจะเป็นนะครับนะ ทีนี้รูปที่สี่อาจารย์ก็อธิบายว่าถ้าหมอพยาบาลเจ้าหน้าที่เกิดติดเชื้อด้วยนะระดับที่จะรับมือได้ก็จะต่ำลงเรื่อยๆนะครับยิ่งติดมากนะก็ยิ่งลดมากเราจะสูญเสียคนไข้ไปมากขึ้นซึ่งอาจรวมถึงหมอพยาบาลและเจ้าหน้าที่ที่ป่วยไปด้วยนะครับนะอันนี้ก็คือสิ่งที่ เราทุกรักทุกคนเนี่ยมีความจำเป็นที่จะต้องให้คุณหมอคุณพยาบาลเนี่ยป่วยน้อยที่สุดในช่วงนี้นะครับ รูปที่ห้าครับ ทีนี้สมมุติว่าคุณหมอคุณพยาบาลป่วย ยังไม่พอนะบุคลากรทางการแพทย์ขาดแคลน เอาพวกเขากลับมาทำงาน <laughs> เอาคนป่วยที่เป็นหมอเป็นพยาบาลมาทำงานหรือเขามาทำงานโดยที่เขาไม่รู้ตัวว่าเขาป่วยนั่นนะสิ่งที่เกิดขึ้นจะเป็นไปอย่างรูปที่ห้านะครับทุกท่านครับ ถ้าบุคลากรป่วยและยังมาทำงานนะครับแน่นอนแหละ เส้นประก็ต่ำลงและพีคสีแดงจะยิ่งสูงขึ้นเพราะอะไรเพราะหมอคนหนึ่งอะครับ เจอคนไข้วันหนึ่งกี่คนครับอย่างน้อยๆก็ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ คนนะที่ต้องตรวจคนไข้เพราะฉะนั้นเนี่ยหมอคนหนึ่งเนี่ยแหละคือ super spreader อย่างดีเลยนะครับที่จะทำให้คนไข้เนี่ยติดเชื้อจากหมอจากพยาบาลไปได้นะเพราะฉะนั้นกราฟรูปนี้เราไม่อยากให้เกิดขึ้นเลยนะครับอาจารย์เขียนคำว่าหายนะเลยนะนะถ้านะครับหมอพยาบาลติดเชื้อด้วยแต่ยังคงมาทำงานเชื้อจะแพร่ไปสู่คนไข้อื่นๆและติดบุคลากรทางการแพทย์ด้วยกันจำนวนผู้ป่วยจะสูงขึ้นแถมระดับความสามารถที่จะดูแลผู้ป่วยทั้งหมดจะต่ำลงอย่างรวดเร็วนะครับ อันนี้คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นถ้าคุณหมอป่วยคุณพยาบาลป่วยยังคงไปทำงานนะครับ สุดท้ายครับ infographic ที่หกนะครับอาจารย์สรุปว่าขอทุกคนมาช่วยกันนะอย่างที่ผมบอกตอนนี้ทุกคนเนี่ยคือซูเปอร์ฮีโร่นะเราอย่าคิดว่าเราแข็งแรงเราไม่ป่วยนะครับเพราะว่าเชื้อไวรัสเนี่ยอาศัยคนแข็งแรงคนไม่ป่วยนั่นแหละนะเอาเชื้อเอาพวกเขาเนี่ยไปปล่อยให้คนอื่นๆนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องช่วยกันครับ ทุกคนช่วยได้มาร่วมช่วยกันปลีกตัวอยู่บ้านไม่ออกไปเสี่ยงกินร้อนช้อนฉันล้างมือบ่อยมากนะครับอย่าไม่ใช่ช้อนกลางนะครับช้อนกลางเนี่ยเรามีการสัมผัสกันนะเพราะฉะนั้นตอนตอนนี้ต้องกินร้อนช้อนฉันนะจานใครจานมันนะครับนะ ท่านอาจคิดไม่ถึงนะครับว่าการลดอุบัติเหตุบนท้องถนนจะช่วยให้มี ไอ ซี ยู มีเลือดมียาและมีเงินเหลือไว้พอใช้นะครับวินัยจราจรไม่ต้องเสียเงินซื้อขับขี่ปลอดภัยสามารถช่วยเหลือคนได้มหาศาลนะครับอันนี้ก็คือข้อสรุปของท่านอาจารย์ผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์ธนพศรีสุวรรณนะครับก็ขอบพระคุณอาจารย์มากเลยนะครับที่ท่านทำ infographic มาอธิบายให้พวกเราเนี่ยได้เข้าใจอย่างง่ายๆนะครับและพวกเราก็จะได้รู้ตัวว่าเราจะต้องทำอย่างไรด้วยนะครับท่านที่ฟังแล้วได้ไอเดียของอาจารย์ธนพก็กรุณาแชร์ต่อให้คนที่ท่านรักด้วยนะครับท่านจะได้ฟังไอเดียพวกนี้ไปเยอะๆเลยนะตอนนี้ในช่องของพวกเรานะครับ ออกอากาศครั้งหนึ่งเนี่ยมีคนฟังไม่ต่ำ ห้าหมื่น คนนะครับบางวันเนี่ยคนฟัง แปดเก้าหมื่น ถึงแสนคนก็มีนะในบางคลิปนะครับเพราะฉะนั้นก็แสดงว่าพวกเราก็คงมีเสียงส่วนหนึ่งแหละนะที่มีประโยชน์กับสังคมเพราะฉะนั้นฟังแล้วแชร์ต่อด้วยนะครับทุกท่านครับ ทีนี้มาดูสถิติตัวเลขในเช้าวันนี้นะครับ วันนี้มีผู้ติดเชื้อทั่วโลกรวมกัน สองแสนเจ็ดหมื่นสี่พันสองร้อยสอง คนแล้วนะครับและผู้เสียชีวิตเกินหมื่นแล้วนะครับทุกท่านครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อยห้าสิบสี่ คนนะครับผมขอแสดงความเสียใจกับผู้ที่เสียชีวิตผู้ที่สูญเสียทุกท่านนะครับ แต่ว่ามีผู้ป่วยที่หายแล้วก็มีนะครับ เก้าหมื่นเก้าร้อยสามสิบหก คนนะครับ ในจำนวนผู้ป่วยที่รับการรักษาอยู่ตอนนี้ทั้งหมด หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยสิบสอง คนนะเป็นผู้ป่วยที่อาการเบาอาการไม่รุนแรงอยู่ หนึ่งแสนหกหมื่นสามพันเก้าร้อยสามสิบแปด คนนะครับคิดเป็น เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของผู้ป่วยที่รับการรักษาอยู่ทั้งหมดนะและมีผู้ป่วยอาการหนักอยู่ เจ็ดพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ คนนะครับคิดเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ ของผู้ป่วยทั้งหมดผู้ป่วยที่สิ้นสุดการรักษาไปแล้วนะครับทั้งสิ้น หนึ่งแสนสองพันสองร้อยเก้าสิบ คนนะครับก็เป็นสิ้นสุดการรักษาแบบหายนะ เก้าหมื่นเก้าร้อยสามสิบหก คนนะครับคิดเป็น แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ และมีผู้ป่วยที่เสียชีวิต หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อยห้าสิบสี่ คนนะครับคิดเป็น สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของผู้ป่วยที่สิ้นสุดการรักษาไปแล้วทั้งหมดนะครับ เช่นเคยครับผมเอา กราฟเนี่ยมาให้เพื่อนๆดูนะครับก็เป็นกราฟที่บอกว่าตอนนี้ความชันยังคงสูงขึ้นมากๆเลยนะครับโดยเฉพาะในอเมริกาและในยุโรปนะครับเพื่อนๆดูรูปนี้สิครับประเทศที่มีผู้ติดเชื้อเกิน หนึ่งพัน คนนะครับนะ ดูที่อิตาลีครับ ห้าพันเก้าร้อยแปดสิบหก คนครับเมื่อวานติดเชื้อเข้าไปเป็นรายใหม่นะตอนนี้มีผู้ติดเชื้อทั้งหมด สี่หมื่นเจ็ดพันยี่สิบเอ็ด คนนะครับ สเปน สามพันสี่ร้อยสามสิบสาม คนเห็นไหมติดเชื้อรวมแล้วในสเปน สองหมื่น กว่าคนนะครับเนี่ยเต็มไปหมดเลยอิหร่านเยอรมันนะครับสหรัฐอเมริกานะ ประเทศมหาอำนาจของโลกนะครับติดเชื้อเมื่อวาน ห้าพันแปดสิบเจ็ด คนนะครับนะ รวมผู้ติดเชื้อในอเมริกา หนึ่งหมื่นแปดพันแปดร้อยเจ็ดสิบหก คนนะครับโอ้โหเมื่อวานแย่เลยนะครับ แล้วก็มีผู้เสียชีวิตไปแล้วในอเมริกา สองร้อยสามสิบเจ็ด คนนะ เดี๋ยวผมมีข่าวจากอเมริกาหลายข่าวเลยจะเล่าให้เพื่อนๆฟังด้วยนะครับ ในภูมิภาคของเราเนี่ยมาเลเซียนะครับเป็นประเทศแรกที่มีผู้ติดเชื้อเกิน หนึ่งพัน คนนะครับแต่เขาปิดประเทศแล้วนะครับตอนนี้ในมาเลเซียเนี่ยมีผู้ติดเชื้อ หนึ่งพัน กับ สามสิบ คนนะครับ หน้าที่สองครับเป็นผู้ติดเชื้อนะ ตั้งแต่สามร้อยกว่าคนขึ้นไปนะครับเห็นประเทศไทยอยู่บรรทัดสุดท้ายนะครับประเทศไทยเนี่ยมีผู้ติดเชื้อทั้งหมดสามร้อยยี่สิบสองคนนะครับเมื่อวานพบผู้ติดเชื้อรายใหม่ห้าสิบคนนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้คุณหมอคุณพยาบาล ของไทยและก็ของทั่วโลกนะครับช่วยกันทุกท่านผมรู้ว่าทุกท่านเหน็ดเหนื่อยมากนะครับนะถ้าถัดไปก็เพื่อนๆก็อ่านกันเองนะผมก็จะเอามาแปะเอาไว้เช่นเคยนะครับในหน้านี้นะครับ เต็มเลยนะอ่านไม่ไหวนะ โอ้โห เยอะจริงๆครับทุกท่านครับมีข่าวอัปเดตนะครับก็ดูแล้วเป็นข่าวที่น่าสนใจนะแต่ส่วนใหญ่เป็นข่าวของอเมริกานะครับผมก็เลยเอามาให้ทุกท่านฟังด้วยนะเมื่อวานที่อเมริกาอย่างที่บอกครับมีติดเชื้อรายใหม่ ห้าพันแปดสิบเจ็ด รายนะครับ ที่รัฐอิลลินอยส์นะครับนะ Governor ก็ ประกาศว่าให้ทุกคนอยู่ที่บ้านแล้วนะครับนะทุกท่านต้องอยู่บ้านนะครับนิวยอร์กนะครับนะ non เขาใช้คำว่า non essential workers stay home นะครับนะคนที่ ไม่มีความจำเป็นต่อชีวิตนะทำงานที่อะไรที่มีความจำเป็นต่อชีวิตเช่นอาหารเวชภัณฑ์นะครับหมอพยาบาลนะครับปัจจัยสี่นั่นแหละนะอันนี้ออกมาทำงานได้คนอื่นๆไม่ได้ออกมาทำงานนะครับให้อยู่บ้านนะครับ working at home นะครับเพนซิลเวเนียก็คล้ายกันนะครับ ปิดธุรกิจเลยนะที่เพนซิลเวเนียนะธุรกิจที่ไม่เกี่ยวข้องกับชีวิตให้หยุดนะครับ ที่แคลิฟอร์เนียนะครับถ้า governor ให้บอกว่าให้ทุกคนอยู่บ้านนะครับนะเพราะว่าถ้าเราปล่อยไว้อย่างนี้นะครับอีกสองเดือนนะครับเราจะมีประชากรในรัฐเนี่ย ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ติดเชื้อโรคนี้นะครับโอ้โหซึ่งเป็นตัวเลขที่น่ากลัวมากเลยนะครับทีนี้มาดูสถานการณ์ในประเทศไทยบ้างนะครับในประเทศไทยเนี่ยตอนนี้มีผู้ป่วยสะสมสามร้อยยี่สิบสองคนนะครับเป็นผู้ป่วยรายใหม่ห้าสิบคนนะครับ แล้วก็ในผู้ป่วยที่เป็นอยู่เนี่ยสามคนมีอาการรุนแรงนะครับแล้วก็เสียชีวิตหนึ่งคนกลับบ้านแล้วสี่สิบสี่คนนะครับทีนี้ผู้ป่วยรายใหม่ๆเมื่อวานนะครับก็ อย่างที่บอกว่ามีหลายกลุ่มก้อนนะครับกลุ่มหนึ่งก็กลุ่มสนามมวยนะครับเซียนมวยครูมวยพนักงานต้อนรับนะครับกรรมการนะครับแล้วก็กระจายออกไปตามจังหวัดต่างๆนะที่ท่านไปไปอยู่อาศัยกันนะครับสมุทรปราการนครสวรรค์เชียงใหม่นครนายกและนครราชสีมานะครับกลุ่มที่สองเกี่ยวข้องกับสถานบันเทิงย่านทองหล่อนะครับ รามคำแหงนะครับทั้งพนักงานและคนที่ท่องเที่ยวนะครับ กลุ่มที่สามคือคนที่สัมผัสผู้ป่วยอื่นก่อนหน้านะครับนะและกลุ่มที่สี่คือกลุ่มที่เข้าร่วมพิธีการทางศาสนาที่มาเลเซียนะครับ กลุ่มที่ห้าคือนักศึกษาที่เดินทางกลับมาจากอังกฤษนะครับกลุ่มที่หกคือพนักงานราชการเดินทางกลับมาจากอังกฤษนะครับกลุ่มที่เจ็ดเดินทางกลับจากต่างประเทศเป็นชาวเมียนมาสองคนนะครับ กลุ่มที่แปดคือทำงานในที่แออัดหรือใกล้ชิดชาวต่างชาตินะครับเป็นไกด์เป็นรปภนะครับแล้วก็ยังมีผู้ป่วยรายที่สามร้อยยี่สิบถึงสามร้อยยี่สิบสองเนี่ยรอสอบสวนโรคอยู่นะครับอันนี้ก็คือ เรื่องราวของอ่า ที่เกิดขึ้นรอบโลกวันนี้ที่ผมเอามารวบรวมเล่าให้เพื่อนๆฟังนะครับ ที่โรงพยาบาลราชวิถีครับนะมีโครงการเชิญชวนร่วมบริจาคสมทบทุนซื้อเครื่องมือและอุปกรณ์ทางการแพทย์นะครับรักษาผู้ป่วยโควิด สิบเก้า นะครับดีต่อใจได้ต่อบุญนะครับมีความหมายกับหลายชีวิตโรงพยาบาลราชวิถีครับทุกท่านครับถ้าใครที่มีกำลังทรัพย์นะไม่รู้จะช่วยอะไรใครยังไงก็เดี๋ยวผมแปะวิธีการบริจาคเอาไว้ให้ตรงนี้นะครับทุกท่านก็บริจาคได้ตามกำลังศรัทธานะครับก็ช่วยกันนะคนละนิดละหน่อยห้าบาทสิบบาทนะ ช่วยกันถือว่าเราได้ทำบุญเราร่วมมือกันครั้งใหญ่ของประเทศชาติและของโลกเรานี้ด้วยนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ครับทุกท่านครับเพื่อนๆครับท่านอย่าลืมครับผมเป็นเพื่อนของท่านคนหนึ่งท่านมีเพื่อนที่เป็นหมอ Your friend is a doctor ขอให้ทุกท่านแข็งแรงและมีความสุขนะครับ สวัสดีครับ